สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะเรียนรู้กันในหน่วยค่านิยมไทยนะคะ แต่ในวันนี้ครูนุชจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลง ชื่อว่าเพลงค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ ครูนุชจะให้เด็กๆฟังจังหวะกันก่อนนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ถ้าครูนุชเคาะช้าๆ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวด้วยท่ากระโดดเขย่งอย่างช้าๆนะคะ ถ้าครูนุชเคาะเร็วๆ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวท่ากระโดดเขย่งอย่างรวดเร็ว ถ้าครูนุชเคาะสองครั้งติดกัน ให้เด็กๆหยุดการเคลื่อนไหวทันทีนะคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว เด็กๆยืนขึ้น หาพื้นที่ของตนเองนะคะ หมุนซ้ายหมุนขวาดูนะคะว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่มีเด็กๆตั้งใจฟังจังหวะนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลง ชื่อว่าเพลงค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการนะคะ ครูนุชจะให้เด็กๆทำท่าทางประกอบเพลงนะคะ ไปพร้อมๆกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
ค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ หนึ่ง รักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สาม กตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่ มุ่งใฝ่เล่าเรียน เพียรวิชา ห้า รักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หก ไม่ขาดศีลธรรม ส สนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัย กฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ 12ใจคิดอะไรให้ส่วนรวม
เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย ต่อไปเรามาผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันนะคะ ให้เด็กๆนอนราบลงกับพื้นนะคะ แขนแนบลำตัว สูดลมหายใจเข้าช้าๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าช้าๆ หายใจออกช้าๆ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ลุกขึ้นมานั่งได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลง ชื่อว่าเพลงค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการนะคะ